สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve C ตอนนี้นะครับ Serve C นะครับได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีตู้รถเข้ามาใหม่ทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นรถใหม่ 2 คัน รถเก่า 1 คันนะครับ ก็คือรถคันแรกนะครับในโซนของ X Team นะครับมาเลยครับ X Team ตอนนี้ได้ประกาศเข้ามาประกาศตอนเย็นนะฮะโพสต์เป็นรูปภาพให้รู้ว่ารถอะไรจะเข้าตอนเย็นตกตอนเช้ามาครับโผล่มาเลยนะเป็นตัวนี่เลยลงในตัวเกมเรียบร้อยนะครับประกาศล่วงหน้านะครับอันแรกนะครับเป็นรถ X Team เจ้า 720S นะครับ McLaren 720S นะ คันที่2นะครับก็คือเจ้าคันนี้ครับ นี่เลย Benz นะครับ SLS นะ AMG GT นะครับอันนี้เป็นรถรุ่นของ type กลางนะครับคลาสกลางนะฮะเป็น sport class กลางนะครับบ้านเราเป็นคลาสกลางนะ <laughs> แล้วก็อีกคันหนึ่งคันที่ 3 ครับผมรถใหม่เหมือนกันที่เข้ามาก็คือ Lotus Emira ครับผมคันนี้เป็นคลาสล่างนะครับก็คือเจ้า Standard นะครับ เป็นเจ้า Standard เป็นคลาสล่างนะครับ Lotus ถามว่าคันไหนน่าจับจองน่าใช้คันนี้นะคะ น่าเสียตังค์นะน่าเสียเพชรนะคันนี้ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็น720S นะครับทำไมไม่เป็นคันอื่น ไม่เป็น McLaren P1 แทนทำไมต้องเป็น 720S เนื่องด้วยอาจจะความคิดของเขานะครับอาจจะต้องการที่จะพักรถนะครับในช่วงของ X-Team นะ พักไม่ให้ X-Team เยอะเกินไปอาจจะเปลี่ยนมาให้เป็นพวกคลาสของStandard กันบ้างนะครับ แล้วก็ในตรงนี้ผมว่าอาจจะต้องการขายนี่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ขายชุดแต่งตัวนี้ด้วยหรือเปล่า นะ skin ตัวเนี้ยมีส่วนนะ skin ตัวนี้มันต้องใช้เพชรซื้อนะครับ ไหนๆก็จะเข้าละก็ต้องมี skin ใช่ไหมล่ะเพชรลุงไม่พอนะเชิญทางนี้เลย
ร้านบริการเติมเกมมือถือ ZGoTH สำหรับสายเกมเมอร์มีบริการเติมเกมที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG Free Fire Arena Breakout โดยเฉพาะเกม Racing Master ราคาถูกกว่าซื้อในเกม ใช้เพียงเลข UID และ QR Code เติมรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% มีพี่ๆแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากคุ้มอยากชัวร์ต้อง ZGoTH เท่านั้น ช่องทางการติดต่อที่แฟนเพจ ZGoTH Line @ZGoTH มีแอดด้านหน้าด้วยนะ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วไปสนุกด้วยกันในเกม Racing Master
skin ตัวนี้ของ 720S นี่ว่าไปมันก็ดูสวยอยู่นะครับ ถือว่าเป็นรถที่สามารถใช้งานในการเก็บถ้วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคพอใช้งานได้แต่ถ้าถามว่าให้ไปเปิดที่ตู้ก็คงไม่เปิดละ นะครับ คงอาจจะหันไปมองที่ตู้ standard กันแทน ต่อมาครับในส่วนของเจ้า SLS นะครับ Benz นะครับ SLS AMG ตัวนี้ ที่กำลังจะเข้ามา ก็จะเป็นรถที่อยู่ในระดับกลางๆเลยนะฮะ นะครับผมความสามารถอยู่ในระดับกลางๆ ถ้าถามว่าผมเคยขับไหมผมไม่เคยขับเลยนะตัวนี้นะ ถ้าบางท่านคนไหนเคยขับก็ลองมาบอกให้ผมหน่อยว่าขับดีหรือเปล่านะครับ ผมไม่เคยขับเคยแตะเลย เดี๋ยวรอเข้ามาที่เซิร์ฟ SEA ก่อนเราไปลอง test กันดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ ที่จะเข้ามาก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับ Type Standard นะครับ เจ้าเอมิล่านะครับ ตัวนี้รถเป็นรถที่เหมือนกับเหมาะกับทางโค้งนะครับ ใช้งานได้ดีในทางโค้ง แล้วก็ช่วงรถก็ไม่ได้ยาวเกินนะครับ ท้ายไม่ยาวนะ เวลาเข้าโค้งท้ายน่าจะหลุดโค้งไม่โดนขอบได้ เอาละครับ ตอนนี้หลังจากที่เราได้เห็นตัวอย่างรถที่จะเข้ามาใหม่ ใช่ไหมในตู้นะครับ จะมีเจ้านี่นะ 720S นะ1คันละ มี benz คันหนึ่งละ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นเอมิล่านะครับ 3 ตัวเนี้ยถ้าเข้ามาปุ๊บตอนเนี้ยคือทุกคนก็เริ่มตัดสินใจแล้ว เพชรที่เหลือจะเก็บไว้ไหม หรือว่าบางคนอยากได้เซนโต นะครับ ก็มาจัดที่เจ้าเซนโต นะครับ หรือว่าจะมาคันข้างล่างนี้ นะครับ ถ้าให้เอาคันนี้มาเทียบกับเจ้าเอมิล่านะครับ เอมิล่าดีกว่า แรงกว่านะครับ แต่ถามว่าถ้ามีคันนี้ด้วยก็ดีมี2คัน เพราะว่าใช้ในการเก็บถ้วยใช่ไหมครับ คันนี้เก็บได้ถึง 1,800 นะ คันนี้นะครับ เก็บได้ถึง 1,800 ไม่มีเม็ดนะ เอาละมันกังวลใจ มีเพชรอยู่กดดีไหม ขับถนัดหรือเปล่าถามก่อน ถ้าขับไม่ถนัดไม่ต้องกดนะ เดี๋ยวจะเสียดายทีหลังนะครับ เก็บเพชรไว้ดีกว่า แล้วก็ไปเอาเจ้าเอมิล่านะครับผม เอาเจ้าเอมิล่าจะโอเคกว่าอย่างนั้นผมว่า เนี่ยเราวิ่งมาหาเจ้าเอมิล่าเลยนะครับผม น่าจะโอเค ก็คือเหมือนกับพักการใช้เอ็กติมไปเลยนะครับ ช่วงหน้านะครับ ตู้หน้าเป็นการพักใช้เอ็กติมไป เราเอามาตู้ข้างล่างนะครับ ยังไงก็เสียเพชรเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเราต้องมาอัพระดับรถของคลาสอีกคลาสหนึ่งนะครับผม ของไทยล่างนะครับ ตู้ล่าง standard ส่วนตรงกลาง AMG นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าจะเอามาแทนนี่ก็คงดีกว่าคันนี้ ดีกว่า Porsche นี่ ก็โอเคน่าจะโอเคกว่าเดี๋ยวต้องลอง test อีกทีหนึ่งนะตรงนี้นะครับเราลอง test ถ้าเข้าเซิร์ฟแล้ว test ดูนะครับวันที่27ใช่ไหม เพราะว่าตู้นี้มันหมด27 27ตอนนี้สิ้นสุดไปเลยแล้วก็ตกเช้ามาก็น่าจะเข้า <laughs> คิดดีๆฮะสุ่มไม่สุ่มยังไงไหมครับถนัดหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคนะครับผมในคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมใครที่อยากเติมเกมเติมอะไรนะครับก็เติมสามารถเข้ามาที่ Z Gold TH นะครับผมร้านบริการเติมเกม Racing Master นะครับเต็มระบบเลยนะ ดีนะครับราคาก็ safe ด้วยดีกว่าไปเติมสดๆอยู่ในตัวเกมนะ คุ้มกว่านะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเราครับผมในคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้มีความรู้สึกว่าแรงขึ้นครับ แรงขึ้นครับจังหวะแรงกว่าเมื่อกี้ ถ้าพูดถึงในคลาสของเขานะถือว่าโอเคเลยนะครับ พูดถึงในคลาสของ standard รถคันนี้ถือว่าโอเคนะ แต่ต้องรอดูอีกทีนึงจะมา test อีกทีนึงตรงที่ตอนเข้าเซิร์ฟ 4 เพราะว่าเรา จะ ให้เป๊ะเหมือนกับเซิร์ฟอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับทีนี้ผมลองให้ลองที่เซิร์ฟไต้หวันนะผมมาลอง test ให้ที่เซิร์ฟไต้หวันดู เพราะว่ารถแต่ละคันที่เข้าเซิร์ฟ SEA นี่ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนชาวบ้าน ตึงมือไม่ตึงมือไม่รู้ อยู่ดูอย่าง R32 นี่ นิกดีมาใช้ <laughs> งานงอกเลย